SMG Talk.
SMG News Channel ในช่วง SMG Talk ค่ะ พบกับปุกตาพิชามนเช่นเคยค่ะ ค่ะเทป Talk เทปนี้นะคะแต่อยู่ที่ชั้น ห้า อาคารสยามกลการค่ะ ณ ห้องนี้เลยค่ะ ห้องดรถาวรพรประภาออดิทอเรียมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของเทป Talk นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะที่ชั้น ห้า ของเรามีการประชุม Annual Report ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ Action Plan ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของกลุ่ม SMG Manufacturing Club ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะก็เลยทำให้เราจะได้เห็นผู้บริหารมากหน้าหลายตานะคะ ซึ่งวันนี้แต่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับ SMG Manufacturing Club และวัตถุประสงค์ของ SMG Manufacturing Club และกิจกรรมของงานวันนี้กันค่ะ ว่าที่มาที่ไปมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของงานวันนี้จัดเพื่ออะไรไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับแนวทางในการดำเนินงานของ SMG Manufacturing Club นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องเท้าไปถึงวัตถุประสงค์ของ SMG Manufacturing Club นะครับ เมื่อเมื่อเริ่มต้นก่อนที่เราจะมาถึงวันนี้ วัตถุประสงค์หลักๆของ SMG Manufacturing Club นะครับจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์แรกก็คือการสร้างความสัมพันธ์สร้าง network ระหว่างผู้บริหารในกลุ่ม SMG Manufacturing ของเรานะครับทั้ง สิบสอง บริษัท วัตถุประสงค์ที่สองก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับ best practice การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาในบริษัทในเครือให้มีความเท่าเทียมกันนะครับหรือไม่ต้องไปเริ่มต้นจาก จุดเริ่มต้นที่เป็นศูนย์นะครับเราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่ได้พัฒนามาแล้วในบริษัทของเรานะครับในบริษัทในเครือของเรานะครับซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ บริษัทของในเครือ SMG Manufacturing Club ของเราเนี่ยมีการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ยังสามารถเอาไอเดียต่างๆเอาความคิดต่างๆเนี่ยไปต่อยอดขยายผลนะครับให้มันเติบโตพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเราก็ได้กำหนด Direction ของ SMG Manufacturing Club อยู่ใน สี่ หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อแรกก็คือการ สนับสนุนนะครับให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรของ เอส เอ็ม จี ของเรา หรือการโปรโมท เอส เอ็ม จี Culture ของเรานั่นเองนะครับเราได้รับ Direction จากดรพรเทพ ซึ่งเป็น SMG Manufacturing Club Chairman นะครับได้ได้มีดำรินะครับได้มีคำแนะนำให้กับกลุ่ม SMG Manufacturing Club ของเรานะครับมาโดยตลอดว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นแนวทางที่เราได้ดำเนินงานเราได้ดำเนินมาตลอดนะครับในการปรับปรุงบริษัทในเครือสยามกลการของเรา ในปีนี้เองนะครับคุณประกาศิตซึ่งเป็น Vice Chairman ของ SMG Manufacturing Club ก็ได้ให้ Direction ว่าเมื่อเรามีการพัฒนามาจากต่อเนื่อง เราก็ไม่ควรที่จะยินดีนะครับเกินไปกับสิ่งที่เราได้ปรับปรุงมานะครับเราควรที่จะมองหาแนวทางในการพัฒนาให้เราดียิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ได้ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อยู่ในคอนเซปต์ from good to great ซึ่งเมื่อเราทำดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้นะครับซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตนะครับท่านก็เลยให้คอนเซปต์ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะปรับตัวให้มีการทำงานที่ smart และก็ safe หมายถึงมีการทำงานที่ปลอดภัยนะปลอดภัยทั้งธุรกิจ ปลอดภัยทั้งบุคลากรนะครับปลอดภัยทั้งองค์กรนะครับ smart เราก็ต้องรู้จักที่จะใช้สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยี resources ที่มีอยู่ในการพัฒนาต่อเนื่องต่อยอดเพื่อให้เราอยู่ในสถานะที่มีความพร้อมสำหรับอนาคต หัวข้อที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงการทำงานที่เราเรียกว่า Operation สี่จุดศูนย์ ซึ่งทุกท่านก็เข้าใจดีว่าเราเข้าสู่ยุคดิจิทัล เราเข้าสู่ยุคคอมพิวเตอร์ เราเข้าสู่ยุคไฮเทค ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยิ่งรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน ซึ่งทุกท่านได้รับทราบ เพราะฉะนั้นเองเราเองจะเป็นจะต้องจะเป็นจะต้องปรับปรุงระบบการทำงานของเราให้เหมาะสมกับการทำงานในอนาคต ซึ่งเราก็ได้กำหนดแนวทางการปรับปรุงการทำงานที่เราเรียกว่า Operation สี่จุดศูนย์ นี้อยู่ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการปรับปรุงให้เกิด Automation นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือทำปรับปรุงข้อมูลต่างๆ ให้มันเป็นดิจิทัลหรือ Digitization อันที่สามก็คือ Analysis นะครับ เมื่อเรามีข้อมูลนะครับ เราก็ควรจะสามารถนำข้อมูลนั้นมา Analysis แล้วก็ใช้งานได้ Stage ที่ สี่ ก็คือเมื่อมันเราสามารถทำให้เกิด digitization ได้ สามารถทำให้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลได้ เราก็ควรจะต้อง ให้พัฒนาให้ระบบ สามารถติดต่อสื่อสารกันเองได้ เพื่อให้เกิดการ operation อัตโนมัติโดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราเรียกว่า Operation สี่จุดศูนย์ นะครับ ในหัวข้อที่ สี่ นะครับ เป็นหัวข้อสำคัญ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ทางคุณประกาศิษย์ มี ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากอนาคตอันใกล้นะครับ บริษัทในกลุ่ม SMG Manufacturing Club ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ automotive สำหรับ SMG Manufacturing Club ของเรานะครับ เรามีบริษัทในกลุ่มนะครับ ซึ่งรวมรวมตัวกันเป็นสมาชิกของ SMG Manufacturing Club เนี่ยถึง สิบสอง บริษัท เรามีบุคลากรมากมายนะครับ ทั้งบุคลากรในทุกด้านนะครับ ของเรานี่แบ่งเป็น ห้า ส่วนนะครับ ส่วนของ Sales and Marketing ส่วนของ Production ส่วนของ Quality and Procurement ส่วนของ Engineering แล้วก็ส่วนของ Accounting and Finance ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย อุดมไปด้วยบุคลากรที่มีทั้งความสามารถและก็ประสบการณ์ ซึ่ง เมื่อเราได้มารวมตัวกันเพื่อระดมความคิดนะครับกำหนดแนวทางที่มันควรจะเป็นในการพัฒนาบริษัทในกลุ่มของเรานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งเสริมให้บริษัท ในกลุ่มของ SMG Manufacturing Club ของเรา หรือบริษัทสยามกลการของเราเนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำที่มีความหลากหลายนะครับ ทั้งทางด้าน เทคโนโลยี ทางด้านบุคลากร ซึ่งจะทำให้ สยามกลการของเราเนี่ยนะครับ ได้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปนะครับ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้บริษัทสยามกลการเนี่ยเป็นบริษัทชั้นหนึ่ง ชั้นนำของประเทศไทยของเอเชีย แล้วก็ของโลกต่อไปในอนาคต เราเชื่ออย่างนั้น แล้วเราหวังเรามุ่งมั่นที่จะช่วยกันพัฒนา สยามกลการของเราให้เป็นที่หนึ่งให้ได้ ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับงานบรรยากาศ Annual Report ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Action Plan ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของกลุ่ม SMG Manufacturing Club ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้นะคะในฐานะ เจ็ดสิบ ปีของสยามกลการ ถือว่าเป็นอีกปีที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าท้าทายของพวกเรามากๆเลยนะคะ ถือว่าการดำเนินงานในครั้งนี้แล้วก็ Action Plan ในครั้งนี้ จะเป็นแนวทางให้คณะผู้บริหารและชาวสยามกลการของเราร่วมกันดำเนินธุรกิจให้สามารถลุล่วงไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ SMG News Channel ในช่วง SMG Talk ในเทปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าขอหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ แล้วพบกับตุ๊กตาได้ใหม่นะคะ ในเทปหน้า เทปหน้าเราจะพาไปทอล์กกับท่านใดนะคะ แล้วก็มีประเด็นใดที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับเทปนี้ สวัสดีค่ะ